ดื้อหลายบ่มึง ผูกคอไว้เลย เอาของมึง เออ เอาของมึง ดื้อหลายครับ เขาผูกคอไว้เลย เจ้าของเถียง กินไก่เขา อยู่ครับ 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 อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย อยู่แล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ย ซึบ ดูตัวปลาครับ สุดยอดครับ อื้อหือ กัดซิงกิ้งครับ ปล่อยนะครับ ใหญ่จัด ใหญ่จริงๆ ใหญ่เกิน ปล่อยครับ ไปแล้ว